ครับแล้วก็มาพูดถึงหัวข้อแรกกันก่อนนะครับ หัวข้อแรกคือหัวข้อของที่มาและก็ความสำคัญนะครับสำหรับที่มาและก็ความสำคัญของโครงงานแล้วนะครับก็คือมันเกิดจากที่ว่าในช่วงยุคโควิด หรือว่าในช่วงเอ่อโควิด era เนี่ยที่มีการใช้ชีวิตแบบ new normal นะครับผู้คนต้องทำงานอยู่บ้านศึกษาอยู่บ้านเนี่ยเราก็เกิดความสนใจที่ว่าเอ๊ะมีกลุ่มอาการอะไรหรือเปล่า หรือโรคอะไรไหมที่เกิดขึ้นมากเป็นพิเศษในช่วงยุคนี้ เราก็ทำการ research ครับแล้วก็จากการ research เนี่ยเราพบว่าโรคที่เกิดขึ้นมากเป็นพิเศษในช่วงยุคโควิดเนี่ยก็คือโรคนิ้วล็อกครับ โรคนิ้วล็อกเนี่ยเป็นโรคที่ค่อนข้างจะสามัญแล้วก็เป็นที่รู้จักในคนหมู่มากระดับหนึ่งนะครับหรือว่าคนที่ทำงานหรือว่าพวกออฟฟิศซินโดรมนะครับโรคนิ้วล็อกเนี่ยเกิดจากการที่เส้นบริเวณประสาทบริเวณข้อนิ้วนะครับเกิดการพองตัวขึ้นครับแล้วก็มาขัดการทำงานของนิ้วครับทำให้เวลาขยับนิ้วเนี่ยเกิดอาการเจ็บปวด แล้วก็ทำให้ขยับนิ้วไม่ได้ จะเป็นที่มาของว่าโรคนิ้วล็อกครับโดยโรคนิ้วล็อกในปัจจุบันเนี่ยแบ่งได้เป็นสี่ระยะครับตามความรุนแรง ในระยะที่หนึ่งเนี่ยสามารถรักษาด้วยการกายภาพบำบัดครับระยะที่ สอง ก็เช่นกันครับแต่ว่าในระยะที่ สาม และระยะที่ สี่ ที่เป็นระยะที่ค่อนข้างร้ายแรงเนี่ยต้องทำการใช้ยาภายในแล้วก็การผ่าตัดครับ และจากการที่เราสนใจศึกษาโรคนิ้วล็อกนะครับเราก็ศึกษาลึกลงไปอีกถึงเป็นข้อมูล insight ครับและพบว่าโรคนิ้วล็อกเนี่ยประชากรที่เป็นโรคนิ้วล็อกเนี่ยคิดเป็นถึง หกเปอร์เซ็นต์นะครับ หกเปอร์เซ็นต์อาจจะมองว่าน้อยนะครับแต่ความจริงแล้ว หกเปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดเป็นถึง สามจุดเก้า ล้านคนนะครับของประชากรทั่วประเทศครับซึ่ง สามจุดเก้า ล้านคนเนี้ส่วนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยที่เป็นโรคนิ้วล็อกเนี่ยไม่สามารถรักษาโรคนิ้วล็อกให้หายขาดได้ และเกิดเป็นอาการเรื้อรังครับ และเหตุผลที่เกิดมาจากเป็นอาการเรื้อรังก็คือ human behaviors หรือว่าการที่เป็นพฤติกรรมของมนุษย์นั่นเองครับ เนื่องจากการรักษาโรคนิ้วล็อกได้ดีที่สุดในระยะเริ่มแรกคือการกายภาพบำบัด และการกายภาพบำบัดที่ดีเนี่ยคือการกระทำการกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่องทุกๆวันอย่างน้อยวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ แต่เนื่องด้วยที่ว่าผู้ป่วยสำหรับเป็นโรคนิ้วล็อกเนี่ยเป็นผู้ที่เป็นผู้กลุ่มผู้ป่วยต้องทำงานอย่างหนักตลอดทั้งวันครับทำให้เวลาที่กลับมาถึงบ้านต้องต้องการเวลาพักผ่อนมากกว่าการไปทำกายภาพบำบัดครับ และด้วยปัจจัยนี้เองครับเราจะเป็นที่มาของโครงงานว่า เอ๊ะ จะเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราช่วยคิดค้นนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์บางอย่าง เพื่อช่วยผู้ป่วยเหล่านี้ในการทำกายภาพบำบัดด้วยตนเองที่บ้าน หรือว่าที่ทำงานตามแต่ละสะดวกขอแค่มีเครื่องมือช่วยอุปกรณ์ในการกายภาพบำบัดเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยเหล่านี้หายขาดจากการเป็นโรคนิ้วล็อกครับ และด้วยยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีก้าวหน้าครับเราจึงมีความคิดได้มาว่าเราเนี่ยสามารถผสมการทำงานของหลักการของแขนกลในการรับส่งข้อมูลการขยับนิ้วมือเนี่ยมาประสานแล้วก็combine กับการรักษาการกายภาพบำบัดในโรคนิ้วล็อกครับจึงเกิดเป็นแนวคิดเริ่มต้นของโครงงานของพวกเราก็คือถุงมือกายภาพบำบัดสำหรับผู้ป่วยโรคนิ้วล็อกในระยะเริ่มต้นนั่นเองครับ